นั่ก่อนป๊บกินลูกกินให้ทเล่นเลยทำเล่นกินให้กให้หมดให้ป้าดูดูแล้วแม อร่อยไหมคะบอกกับป้าหน่อยเลยน้องกินจะกินให้หมดเลยนะคะทังนี้อยู่ร้านร้านใกล้ๆบ้านร้านอะไรคะร้านบะหมี่ร้านบะหมี่อยู่ใกล้ๆบ้านใกล้บ้านเรานะ